สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า และอยู่กับเจ้า Dodge Charger R T ปี หนึ่งเก้าหกเก้า เป็นรถมาคลาสสิก muscle car นะครับผม นี่เลยครับ เราก็มาดูโดยรวมกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปแต่งซิ่งจัดเต็มกันนะครับผม เปิดประตู นี่เลยครับดูครับทุกคน อันนี้เป็นถังเก็บของนะครับ นี่จะเห็นที่เติมน้ำมันแล้วก็มีท่อเติมน้ำมันลงมาตรงนี้เลยนะฮะ เอาละครับ โดยรวมตัวรถก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เท่ดีนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงมา ละเอียดมากนะครับ สี่สองหก Hemi Head นะครับ เป็นเครื่อง Big Block นะครับ ทุกคน เครื่องใหญ่ๆแบบนี้เลย ว้าวไหมล่ะ แล้วก็เจ้ารถคันนี้นี่ทุกคนเห็นปะ เวลาเปิดปิดไฟหน้านะครับ มันเท่มากนะครับ มันเป็นเหมือนบานเลื่อนเปิดประตูบ้านอย่างนี้เลยนะครับ เป็น pop-up ขึ้นไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรให้เราดูกันบ้างนะฮะ นี่เลยครับ ประตูก็สวยอย่างนี้นะครับ นี่แดชบอร์ดเขา แล้วก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังแล้วกันนะฮะ สาม สอง หนึ่ง นั่นแหละครับ งูนงูนนะครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเอาเจ้าคันนี้เนี่ยไปแต่งซิ่งกันเลยแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่ Engine นะครับผม ผมก็จะต้องใส่จัดเต็มทั้งหมดนี่เลยนะครับ แล้วผมก็ใส่จัดเต็มมาจนถึงท่อนะครับ ผมจะให้ฟังเสียงนะครับทุกคน อันนี้ท่อเดิมนะครับ โอเค อันนี้ท่อสปอร์ต โอเค แล้วก็ท่อ racing นั่นเอง ดุมาก เราจะใช้ racing นะครับผม เอาละครับ ผมจัด engine จัดเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางรายการของเดิมก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนไปแค่ เก้า รายการเนาะ ทั้งทั้งที่เขามีให้เราเปลี่ยนทั้งหมด สิบเอ็ด รายการนะครับ มากันต่อที่เบรกเลยนะครับ Platform and Handling และเบรกที่ดีที่สุดนั้นก็คือนี่เลยจ้า Race Brake นะครับ และนี่ก็คือช่วงล่างนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Racing แบบนี้นะครับ และนี่ Rally นะครับ อันนี้ diff จะต่ำมากอันนี้สปอร์ตนะครับผม แล้วก็อันนี้ street เราจะใช้เป็น race แบบนี้ โอเคครับ แพลตฟอร์มแล้วก็ handling เนี่ย ผมใส่ทุกอย่างที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ Drivetrain นะฮะ Drivetrain เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ Aero and Appearance นะครับ อันนี้เราจะไม่ใช้เนาะ Conversion ก็คือการวางเครื่องใหม่นั่นเอง เราใช้เป็นเครื่องเดิมแล้วก็แต่งนั่นนี่นิดหน่อยนะฮะ front bumper นะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห ผมว่าของเดิมก็เท่ดี อันนี้ก็จะมีลิ้นออกมานะครับ อ่ะ ใส่ไปแล้วกันเนาะแล้วก็มีสไปเลอร์นะครับผม แบบนี้เหรอ เป็นหางเป็ดอย่างนี้นะครับ โอเค ใส่เข้ามาก็ได้นะครับ เท่ดี ต่อกันที่ฝากระโปรงนะฮะ เป็นยังไงเอ่ย ขอดูหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห ทุกคน นี่ชอบอันนี้อ่ะนะครับ street hood เฟี้ยวมาก หรือจะเอาเป็นนี่ล่ะ นี่ก็สวยดีนะครับ ขออันนี้แล้วกันชอบเครื่องแบบนี้นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้จะเปิดฝากระโปรงดูเครื่องเดิมไม่ได้แล้วนะฮะ มาต่อกันที่ยางและล้อเลยนะครับนี่เราก็จะใช้เป็นยาง racing แบบนี้นะครับ race tire เนาะ หนึ่งหมื่น ซี อาร์ จัดมามีลายด้วยนะ ความกว้างก็น่าจะเป็นกว้างสุดนะครับ ดี เบอร์นี้เลยครับ สองเจ็ด ห้า ล้อหน้านะครับ แล้วก็ล้อหลังก็น่าจะกว้างสุดเหมือนกันนะครับ สาม สี่ ห้า เลย โอเค แล้วก็ความกว้างของล้อแม็กเนาะ เราก็จะใช้เป็นแบบกว้างสุดนะครับ สิบแปด นิ้วแบบนี้ทั้งหน้าและหลังนะครับผม เป็นไงครับทุกคนนี่คือแบบว่ายังไม่ได้เปลี่ยนล้อนี่ล้อเดิมเขานะครับ เฮ้ยสวยนะ อันนี้เปลี่ยนฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับ ให้มันกว้างขึ้นใช่ไหม โอเค เอ้ยเปลี่ยนก็ดีนะครับ เพิ่ม handling กับ off-road นะครับ อ่ะใส่มาเอาละครับ เท่านี้ก็เหลือแต่งล้อเท่านั้นนะครับ น่าจะใช้ล้อเป็น Specialized Rim แล้วกันนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาล้อลายไหนดีเนาะ เฮ้ยลายนี้สวยนะทุกคน American Racing วี เอฟ นะครับ สวยดี เอาละครับทุกคนผมตัดสินใจเลือกเป็น Rotiform ยู เอส เอฟ ลายนี้นะครับ สามพันสามร้อย ซี อาร์ เฮ้ย เป็นไง ดูแบบแปลกนะ โอเคครับจัดเลยฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการแต่งเครื่องของเราแล้วก็ล้อนะครับ โอเคมาดูบาสเกตกันครับ หมดไปกี่รายการครับเนี่ย ยี่สิบเก้า รายการ แปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ ซี อาร์ นะครับ มาใส่เลย จากเครื่องเดิมเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ เพิ่มขึ้นไป ห้าร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเนาะ ซื้อเลยครับ มา paint car กันต่อเลยครับทุกคน เริ่มด้วยสี body นะครับ เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะเอาสีอะไรดีเนาะ โอเคครับผม ผมเลือกเป็นสีน้ำเงินลายนี้เลยนะครับ อื้อหือ สวยมากนะครับ ตัดกับสีขาว เป็นค่าตรงนี้เนาะ เอาละครับ และฝากระโปรงนะครับ เราก็จะใช้เป็นคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเงาเงาอันนี้ เออ แล้วก็กระจกก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ อ้าวไม่ได้แฮะ โอเคไม่เป็นไรฮะ ไปดูสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ พอกดเข้ามาแล้วปุ๊บลายคาดสีขาวผมหายเฉยเลยเนาะ โอเค มาต่อที่ล้อนะครับ ล้อก็ก็สีนี้แหละ สีเดิมนะครับ ส่วนเบรกก็สีแดงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็สีฟิล์มใช่ปะ จริงๆสีขาวมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ อันนี้สีเดิมแบบไม่มีอะไรก็สว่างมากนะครับ เอาเอาสีฟ้าแล้วกันนะครับ ฟ้านิดๆ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่เลยจ้าทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ Dodge Charger R T หนึ่งเก้าหกเก้า ของเราหุยยังสวยนะครับ มาเปิดประตูหน่อย นี่เปิดฝาโปร่งไม่ได้แล้วเพราะเครื่องมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ทุกคนฮะ สวยนะ สีน้ำเงินฉ่ำมาก แล้วก็แต่งยันมืดเลยเรานะครับ ดูดิ อากาศมืดมากนะตอนนี้นะ <laughs> โอเคครับ โดยรวมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป test ความแรงกับ ห้าร้อยกว่าม้ากันเลยแล้วกันเนาะ Ladies and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันสนาม Sierra Verde Sprint นะครับ มาดูกันว่าใครจะคว้าชัยชนะในแมตช์นี้ไปครอง Start Race Event สาม สอง หนึ่ง Action มาแล้วครับคน โอ้โห classic car ทั้งนั้น ไอ้จ้า muscle ห้าร้อยกว่าม้านะครับ คันส่วนใหญ่ก็จะแรงม้าพอๆกันนะครับ จะมาเกินเป็นพันม้ามาแข่งไม่ได้นะครับ คนละรุ่นนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยลีลาจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ทั้งความงามของเขาแล้วก็เจ๋งแล้วนะครับ ต้องมาดูความแรงกันด้วยเนาะ โอ้โห เบรกเยอะไปทุกคน โดนพวกตีขึ้นมาเลยแฮะ ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน เราต้องไปพร้อมกันเพื่อน เออ หลอกหลอก หลอกเพื่อนให้ไปพร้อมกันแล้วก็แซง <laughs> เอาละครับไป โอเคเป็นไงทุกคนนุ่มนวลมะ ความเร็วก็ร้อยกว่าสองร้อยแล้วนะทุกคนเข้าโค้งสองร้อยเลยเหรอเข้าโค้งร้อยสามก็หรูแล้วนะ โอเคโอเคเข้าโค้งร้อยห้านะครับ นี่อ่ะ มาสิ ไปสิ ไปสิ ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้แหละเราจะจบที่หนึ่งนะครับ เราต้องจบที่หนึ่ง แซงขึ้นมาแล้วครับโอ้โห เฮ้ยไหลปลายว่ะไหลปลายว่ะสองร้อยแล้วทุกคนความเร็วเราสองร้อยแล้ว ข้างหน้าซ้ายว่ะ โอเคโอ้โหมีเบียดกันเล็กน้อยครับด้านหน้าเรา มาดูมุมมองข้างในกันนิดนึงมา นี่โอ้โห ข้างในนี่สงบมากนะครับ ข้างหน้าเบานิดนึงครับโอเค โอเคชนกำแพงไหมไม่ชนนะทุกคน เกือบจะโอ้โหบังว่ะเครื่องบังว่ะทุกคนเข้าโค้งขวาเมื่อกี้เครื่องบังเดี๋ยวขอออกไปข้างนอกครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตมาข้างนอกดีกว่านะครับ โอเคคันนั้นน่าจะคันที่หนึ่งนะคันหน้าเราอะ ไม่น่าพลาดนะครับ รอบนี้ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดโอ้โหเหนึบครับยางดีครับยางเราดี โค้งหน้ามันยังไงวะงงๆว่ะโค้งนี้ ยังไงครับโอ้โหไปแล้วโค้งหักศอกเลยนี่หว่าตามกันมาติดๆครับรถเราก็เท่ติดๆมา ข้างหน้าเข้าซ้ายอย่างไรครับออกโค้งนี้นะครับเข้าล้อได้ไหม กดได้ไหมกดไม่ได้ครับจะชนกำแพงโอเคก็ยังโอเคนะครับดูด้านข้างนี้โอ้โหด้านข้างนี่เยินมาเลยครับรถเราดูอีกข้างหนึ่งเข้าอีกข้างนึงยังสวยอยู่ ไม่ใช่เวลามาดูนะ จะจบที่สองเอานาแบบนี้นะข้างหน้าโค้งซ้ายเข้าซ้ายนะครับโอเค โอเคทุกคนน่าจะได้เห็นผมเข้าที่สองแล้วแหละนะครับ เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะดูตูดดูตูดดูตูดข้างหน้าเป็นเส้นชัยแล้วครับดูตูดทันไหมดูตูดดูตูดดูตูดโอ้โหเบียดครับ <laughs> ขับแบบนี้นี่ฟาวนะทุกคน เออโดนบวกเวลาเขาให้นะครับเจตนาชนชัดๆโอเคครับ เฮ้ยได้ยินเสียงมันจี้เข้ามาทุกคนเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ โอเคทิ้งห่างมาเยอะแล้ว แล้วก็เส้นชัยเห็นเส้นชัยแล้วทุกคนเห็นธงตามหมากรุกโบกสะบัดนะครับ และผมก็คือนี่ลังไงล่ะโอ้โห รถเย็นมากนะครับ เข้าที่หนึ่งไปแล้วจ้อ กับเซียร่าเวอร์เดสปินผมทำเวลาไปที่ สองจุดห้าหก วินาทีนะครับแจ๋วนะแจ๋วนะ มากันต่อครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูความเร็วสูงสุดของเจ้า Dodge คันนี้กันนะครับเตรียมพร้อมสาม สอง หนึ่งไปค่ะเอ้ยไปจ้า ไปนะครับ โอ้โห มา ความเร็วมันจะแบบว่าไม่ได้เร็วมากนะทุกคนครับ น่าจะประมาณสองร้อยกว่าๆนะ ก็เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ โอ้ น สองร้อยแล้วทุกคนเต็มแล้วเนี่ยน่าจะแรงสุดแล้วเนี่ย <laughs> เกียร์หกนะครับ มีกี่เกียร์เนี่ย น่าจะหกเกียร์เนาะ เออ ไปครับไปครับไปเรื่อยๆครับกับบนทางด่วนนะครับโอ้โห เทป่ะเทป่ะ เทป่ะเนี่ยเทป่ะ เทเกิดต้านนะครับเทป่ะ Dodge Charger นะ สองร้อยสี่สิบครับ สองร้อยสี่สิบสุดๆแล้วทุกคนนี่คือความเร็วสูงสุดของเขานะครับ เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าชอบรถคันนี้หรือคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้มาดูกันอีกเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะเหินให้ดูก่อนจากกันอีกแล้วนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะไหวจะพังหรือเปล่านะ ท้ายผมว่าด้านท้ายน่าจะมีบึ้มอ่ะ น่าจะมีบึ้มนะ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องตูมเป็นไงล่ะยับไปเลย โอเคนะครับ